ฝันเห็นดอกไม้ไฟ ช่วงนี้จะทำอะไรก็ให้แบ่งรับแบ่งสู้ อย่าเพิ่งทุ่มไปซะหมดตัวและหมดหัวใจ ศัตรูที่ไม่เคยถูกกันจะมาขอคืนดี ระวังต้องทุกข์ยากลำบากใจ ด้วยเหตุซึ่งเกิดจากบุคคลซึ่งมีวัยอ่อนกว่า ความรัก หากคุณมีคู่รักคู่ครองแล้ว จะมีช่วงห่างกันมากขึ้น คุณต้องเติมช่องว่างให้เต็มอย่าให้ขาด เดี๋ยวจะงานเข้าไม่รู้ตัว จะต้องระวังเรื่องคนรักมีเกณฑ์นอกลู่นอกทาง คุณต้องเอาใจใส่คนรักให้ดี ช่วงนี้หากคุณคิดจะมีกิ๊กระวังจะโดนจับได้ ดวงการเงินการงาน ระวังการนำเงินไปลงทุน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจตัวเองหรือกับผู้อื่น ผลที่ได้กลับมาอาจจะไม่ดีนัก จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างทั้งที่เกี่ยวกับเรื่องการเงิน อาจมีคนเข้ามาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์จากคุณ การงานของคุณจะดูชะลอตัว ล่าช้าไม่เป็นไปตามเป้าหมาย เลขนำโชค แปด เก้า สามสอง ศูนย์สาม สี่สี่สี่
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ